บุ๋ม ปนัดดาเดือด แฉรถพยาบาลบอกส่งฟรี แต่กลับคิดเงินผู้ป่วยโควิดทีหลัง ทำเอาบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี พิธีกรชื่อดังและประธานองค์กรทำดี ออกอาการเดือดสุดๆ เพราะในขณะทำงานอาสาช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งหลายคนรอความหวังในการได้รับรักษาพยาบาล แต่กลับได้รับรู้เรื่องราวจากผู้ป่วยว่ามีรถพยาบาลฉวยโอกาสคิดเงินทีหลัง โดยบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแฉเรื่องราวดังกล่าว โดยมีการระบุว่า ตั้งแต่เช้ามาทีมรถพยาบาลเราวิ่งรับเก้าเคสไปส่งโรงพยาบาลแล้ว ไม่คิดค่าใช้จ่าย ไม่เรียกเงินทีหลัง อย่าให้พูดเลยว่ามีผู้ป่วยมาฟ้องยังไงบ้าง บอกไปส่งฟรี ตอนหลังมาคิดเงินหัวละ สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งมีเคสส่งโรงพยาบาลด่วนคิดเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปตรวจโควิด บอกมาจากโรงพยาบาล พอถามว่ามาจากที่ไหน บอกว่าทำงานนอกเวลาเขาไม่บอกคิดค่าตรวจหัวละ แปดร้อย ค่าน้ำมันต่างหาก หากินบนความเป็นความตายของคน มันไม่เจริญหรอก พี่ขอเตือน